เขาใช้จังหวะนี้ในการซุ่มดูพฤติกรรมของคน จ้ะเน้นเพลงมาผมถามพี่หน่อยว่าชาไข่ชาไข่หมูบนหัวพี่อร่อยป่ะ อร่อยอร่อยขอ พี่ดูพี่ดูโอ้โหพี่ขอร้องได้ไหมพี่ขอเล่นตอนนี้พี่อยากเล่นจริง เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผม
เอ้ายังเปลี่ยนชุดไม่เสร็จ
พี่เอกพี่ได้เล่นยัง
ผมเลขแปดพี่บุ๊คผมขอเสียงได้เปล่า อะไรกดคีย์บอร์ด
พี่พยายามไปพูดละ
พอดีกดคีย์บอร์ดหลอกเหรออันนี้
ดูนะพี่เลือก
โดนท้าดวลแล้วนี่โดนท้าดวล
เลือกนะพี่เลือกนะ
โอเค ขอเลือกเป็นในส่วนของพี่ละเอ้ยเอาไอ้พี่ลาบจริงเหรอ
เนียนด้วย
อันแน่
เราพี่ลาบบอกก่อนก่อน
เออได้ได้
ใครขาสั้นให้ระวังตัวนะตานี้ ล้างแขนล้างแขนต้องมีมากกว่าหนึ่ง แน่
ไปให้อาหาร
เราใช้จังหวะนี้ในการซุ่มดูพฤติกรรมของคน แน่
เกมเงียบเลย
ทำไมถึงเดินมาป่าแบบนั้นรู้ไหมว่ามีผู้ล้างแค้นอยู่ตรงนี้
ไม่ไม่พี่พี่ลืมว่า พี่ลืมว่าเป็ดผมมาฆ่าแล้วมันมีคน report เลย
ผมผมเห็นทุกอย่างเลย
เจมเหรอ
พี่
ว่าไงว่าไง
อ๋อแค่เราเห็นศพอยู่ใครเข้ามาคือเรา
พี่เจม
เรากับฟันกับเฟี้ยนใส่ได้เลยเหรอ
เดินลงไปพี่แพทฆ่าพี่เจมส์แล้วพี่ฟุกอ่ะยืนตรงศพพี่เจมส์
อ่า
แล้วก็พี่พี่ฟุกอ่ะเดินมาหาตรงผมแล้วพี่ปาร์ตี้เหมือนวิ่งเข้ามากับใครก็ไม่รู้
ปั๊บวิ่งเข้ามาปั๊บ
ไม่เราเต้ไปเดินผ่านใครมา
เออแต่โดนปาร์ตี้นะ
อันนี้ไม่แกล้งไม่แกล้งอันนี้ไม่แกล้งของจริงเต้เดินผ่าน
เพลงนี้ได้ปะ
ผมเดินผ่านพี่ยูมาครับ
ขอใจผูกเจ็บพี่ขอขอใจผูกเจ็บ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 
มีคนให้ลองใจผูกเจ็บด้วยครับไม่เป็นไรแต่ผมโดนโดน
โหวตเลยโหวตคนขอเลย
นี่เป็นล้างแค้นกล้าที่ช่วยทุกคน
เรื่องจริงใช่ไหม
มาฆ่าดาราแบบนี้ได้ยังไง
เอา
เอาเดี๋ยวเรา
เอาแล้วมีใครเชื่อกล้าเลยโอ้กล้าบอกความจริงทุกอย่างไปหมดแล้วอ่ะ
สาวสกาย
พี่สงสารกล้า
แล้วพี่อยู่ตรงได้ไงเมื่อกี้บอกอยู่ในหุ่นตลอดเวลา
เออยังไม่ได้คุยกับใครเลยตายที่แล้วอ่ะ
มึง request เพลงไหมเหรอใจผูกเจ็บอ่ะ
อันนั้นผมพี่เอกอันนั้นผม
โอ้ยยาสุ่ม
เลยมึงโดนเลยจำ
เหลือจะเชื่อ
ฉันนี่ขอชิมเธอ
นี่ป่ะพี่
พี่เสมเดี๋ยวเราไปหาพี่เสมก่อนเลย
เมื่อกี้แบบ
พี่เบิร์ดพี่แบบตอนพี่เป็นนายอำเภอพี่มาทำผมทำไมพี่ชาย <laughs> พี่เอาเหตุผลอะไรมาสงสัยผม
ได้ค่าหัวน่ะ
โอ้โหอุ้ยพี่เสมพี่เสม
แน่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 
จ้ะเน้นเพลงมาผมถามพี่หน่อยว่าชาไข่ชาไข่หมูบนหัวพี่อร่อยป่ะ
อร่อย
อร่อยโอ้โหพี่ดูพี่ดูพี่ดูข้างบนดิเห็นปะมีคนมาแอบดูพวกเราสองคนกำลังดูดชาไข่มุกกัน
ใช่ปะเออว่ะมันเขาเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าเขาคนไม่ดีหรือเปล่า
เราดูดชาไข่มุกต้องอย่าให้ใครเห็น
อุ้ย
อุ้ยระวังนะพี่
ได้เหรอเออมุกเต้มันมันล่อซื้ออัดได้
ครับพี่
แอบอยู่ในหุ่นแล้ว แล้วเต้มันให้
เพลงนี้เป็นเพลงรักนะ
เต้มันให้อัดอัดบอกว่าให้ให้อัดเฝ้าร่างให้เดี๋ยวเพราะว่ามันจะถอดร่างอัดมันก็เลยฆ่าเต้มันอันที่พี่แอบอยู่ในหุ่น
น้องพีเรื่องนะเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ และผมทำไม่ได้ด้วยนะครับ
ต้องเป็นพี่
เอาแสดงว่าพี่อยู่พี่ไม่ได้ทำอะไรพี่
ไอซีไอซีมันเป็นบ่อยมากเลยนะเว้ยอันนี้คือ fact นะเว้ย
โดโด้ท้าดวลหรือเปล่าระวังนะครับ
ตั้งแต่ต้นเกมแล้วแบบว่า
พี่ซีเสียงเปลี่ยน
เออ
กูเป็นผู้โชคดี
โอ้มึงมึงแอบไอ้พวกนี้เคยเล่นกันแล้วที่ปาร์ตี้โดนกันเองอ่ะ
มุกนี้เลยมุกนี้เลย
แม่งมุกนี้เลยกูเคยเคยเล่นเหมือนกันเนี่ยจำได้เลย
โชคไม่ดีแล้ว
ลงลูกละหน้าทีนี่แฮนด์พังนะโชคโชคไม่ดีอ่ะเออที่หลังจะขอเพลงใจผูกเก็บ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่ฟุ๊ก
อ๋อพี่อยู่กับพี่เสียมล่างซ้ายแล้วเหมือนเขาจึกตักกันตรงเนี้ยแล้วก็มีคนมาเดินมาดูพวกพี่ด้วยตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วก็เดินกลับไปอ่ะประมาณนั้นเฮ้ย
พี่เจมส์บอกว่าศพนี้พี่เบิร์ดเป็นคนฆ่าพี่อาร์ตก็เห็นแต่พี่เจมส์แบบว่าพยายามรับแทน
พี่เจมส์ว่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่จะบอกตัดศพที่แล้วอ่ะเต้ตายอาร์ตฆ่าศพนี้พี่ก็เห็นแล้วพี่เบิร์ดฆ่าแบบเล่าไปแล้วไม่มีใครฟังเลย
อ้าวหรอ
ฟังอยู่
ก็เลยฝากให้กล้าเล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้ไอ้ก้า
เจมเห็นศพบ่อยเนาะ
ศพอยู่ตรงไอ้ห้องซักผ้านั้น
เออ
แต่ผมเห็นแค่พี่เจมส์กับ
พี่เบิร์ดมาจากทางนั้น
เออว่ะก็จริงนะพี่เบิร์ดเดินเดินขึ้นมาทางนั้น
พี่พี่เบิร์ดนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแล้วพี่เบิร์ดเดินผ่านเราพี่ฟุ๊กพี่เบิร์ดเดินผ่านเราจริง
พี่เห็นพี่เห็นน้องพีอยู่กับคุณฟุกสองคนเองเมื่อกี้
ไม่มีมีพี่เบิร์ดด้วยค่ะพี่ฟุ๊กมีพี่เบิร์ดด้วย
พี่เบิร์ดขึ้นมาด้วยครับคุณเอก
ไม่ใช่
ไม่มีแค่สองคนเมื่อกี้เห็นอยู่
อ้าว
มีพี่เบิร์ดด้วยพี่ฟุ๊ก
คุณเอกน่าจะเป็นโดโด้ท้าดวลหรือเปล่า
จริงแต่พี่โดนปาร์ตี้พี่ฟุ๊กเนี่ยพี่โดนพี่เบิร์ดอีกแล้ว
พี่เบิร์ดแก้ตัวหน่อยพี่พี่เบิร์ด
พี่ไม่มีเสียงจะเล่านะ
ไม่มีเสียงจะเล่างั้นโหวตพี่เบิร์ดเลย
พี่เบิร์ดเป็นโดโด้ครับเราไป
ขอบคุณครับโหวตพี่เอฟแน่
ชิบหายพี่เบิร์ดเป็นโดโด้น่ะ
เป็นจริงผมรู้เลย
เออว่า
พี่เบิร์ดพูดน้อยมาก
เย้
เออเว้ยเฮ้ย
เจมส์อะไรเนี่ย
พี่โฟกพี่กินผมแล้วพี่พูดว่าผมเป็นชานมไข่มุกได้ไง
พี่กำลังดิวอยู่
รู้เลยพี่เบิร์ดเป็นโดโด้
แน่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 
ผมไม่รู้พี่เจมส์บอกให้ผมเล่าให้ฟังทุกคน
ไอ้เจมส์กูขอบคุณมากเพื่อนที่มึงพยายามแล้ว
กูพยายามเล่าแล้วแล้วกูวัดใจอ่ะดูได้ใครฟังมั่งดูได้ว่าใครจะโหวตบ้างไม่มีใครโหวตสักคนเลย
ไม่ผมอยากโหวตนะพี่แต่ผมเป็นเป็ดไงผมทำไงได้ล่ะพี่ชาย
แน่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 
เลือกไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยพี่ฟุ๊กโหดมากพี่
พี่ฟุ๊กมันล้างแค้น
ขออนุญาตซุ่ม
พี่ฟุ๊กมันล้างแค้น
เลือกไปเลยละกัน
แล้วก็เลือกอีกทีเลยแล้วกัน
เออสับปะเลอ
ลากศพ
ขออนุญาตเจอกัน
ไปลากไปแล้วแล้วกัน
ยาวเลยไม่ต้องเลือก
ถ้าหลอดมันมีสักห้านาทีดิน่าจะขาดใจตาย
เฮ้ยได้อยู่เขาตอนที่เขาเปิดคลิปตอนนี้ไงกราบสวัสดีอ่ะที่แบบคลิปออกนอกสถานที่ได้รู้เนี่ยของพี่ฟุ๊กแต่พี่เอกดีกว่าทำไมปอดล่างพี่ใหญ่ตอนตรงพี่ตดพี่
เดี๋ยวปอดล่าง
ข้างล่างมีปอดเดียว
ล่างมีปอด
ตดยาว
เฮ้ย
แคนาเดียน
เฮ้ยเดี๋ยว
หรอพี่
ครั้งแรกเลยพี่
โอ้โหพี่ขอร้องได้ไหมพี่ขอเล่นตอนนี้พี่อยากเล่นจริง น้องพีพี่ทำเพื่อพี่ได้ปะ
พี่เป็นทางด่วนผมรู้ผมรู้เลย
เฮ้ยขอร้องให้พี่เล่นเถอะโอเค โอ้เล่นอยากลองลากดูสักครั้งไม่เคยลากเลยสักครั้งในชีวิต
ไม่ได้ละ
เฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วพี่พี่พี่เป็นโดโด้พี่รอดแล้วพี่ผมผมจัดการพี่ฟุงให้แล้วพี่เจมส์คิว
โอเคโอเคแลมแลมแลม
สบาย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  คือพอพี่เจมส์บอกโลพอบอกโลที่เหลือพวกผมรู้เลยใครเป็นโล แล้วขอร้องขอร้องขอร้องเลยพี่ขอเล่นเรา ไอ้ที่ผมเล่าไอ้ที่ผมเล่าไปคือจบจบแล้วโมคานะผมผมมั่วเองอะ แม่งแล้วผมเล่าเป็นฉากเลยช่วงผมนึกว่าเห็นผมเซียนสัก
เลย เซียนมากเหมือน
ที่ไหนได้ผมมั่วด้วยว่ะ
ตอนแรก
ให้ซีเรียลมาไม่ครบอ่ะมันต้องมีสิบหกหลักอ่ะให้มาสิบห้า
เดี๋ยวจะไปดูให้ใหม่นะ
โอ้ยอะไรอ่ะหนึ่งเรื่องได้ด้วยเหรอครับ
ต้องอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยหนึ่งเรื่องได้ไงอ่ะ โอ้โห โอ้มีกติกาแล้วบ้าง กำลังพูดเลยว่าผมมาได้แน่ดูดิสามคนแรกเอาฆาตกรไปหมดเลยแล้วผมอยู่สี่อ่ะ
ไปเลยจบแล้วสามเป็นผมจะเหลืออะไร
ตัวไปเลยนี่แล้ว
พี่ฟุกใช่ไหม
ใช่แล้วพี่เอก เต้เต้พี่เป็นข้อมูลลับ
พี่ฟุกเรื่องเรื่องโหดมาใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้อมูลลับระดับข้าวที่เป็นแคนาเดียน
โอเครู้เรื่อง
โอเครู้เรื่อง
ผมเป็นปาร์ตี้
หนูเองแหละค่ะที่เป็นล่องหนจัดการหนูได้เลยค่ะตามความเห็นชอบ
ก็เลยแต่โหวตแต่โหวตแต่โหวต
แต่โหวตโหวตโดโด้ก็โหวตอันนี้ไม่ต้อง
โหวตโหวตโหวต
เอาให้พูดพูดความจริงกันเปิดใจน้องพี่เปิดใจโดโด้ป่ะ
ไม่หนูหนูเป็นล่องหนจริงๆนะคะ
เฮ้ย
เอาไหมเอาไหมจบตอนนี้เป็นล่องหนมีเขินอะเป็นล่องหน
ไม่ไม่
มีเขิน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูตอนหน้าจบว่าใครเป็นล่องหนเราขอคนละ
มีเขิน
แต่โหวตหนูยังไม่จบนะคะ
แล้วแล้วหนึ่งกับสามอีกสามคืออะไรอ่ะมันมีล่องหนกับอะไรอีกอย่าง
ใน work out เหรอ work out
พันทียี่สิบทีนะใครเป็นล่องหน
เลยหมดเลยหมดเลย
สักสิบที
สักสิบสักสิบ
สิบทีสิบทีสิบทีขึ้นสุดลงสุด
สิบสิบ
ออกกำลังกายได้ประโยชน์
พี่เองแหละเจมส์
นะ ล่องล่องหน
อ้าวพี่ฟุ๊กเหรอ
ใช่เหรอพี่ฟุ๊กแล้วเซ็งไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่พี่
นี่ลีเหรอ
ดีพี่
โอ้ วิดพื้นเลยวิดพื้น
เว้นพื้นเลยเว้นพื้นเลยเว้นพื้นเลย เว้นพื้นเลยคนแบบนี้ คนผันนี่เลย
เปิดช่องเธอฉันเปิดช่องเธอไว้
จะรับผิดชอบความผิดทั้งหมดนี้นะหนูจะเอาไป
ที่ตั้ง